นี่คือการทดสอบเพื่อหาดูปัญหาผิวฟ้ากระที่เกิดขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นโดยการใช้ชุดน้ำยาพิเศษสำหรับการดูรอยฝ้ากระโดยเฉพาะทดสอบจุดที่เห็นคือจุดที่มีปัญหาฝ้ากระที่เป็นปัญหาที่ต้องเจอทุกคนเมื่ออายุเรามากขึ้น แล้วพี่ต้องทำยังไงคะอยากหน้าใสาไม่มีฝ้าก,กะเหมือนตอนสมัยสาวๆอะคะ่ะมัฒนาเรล่มลองดูก็ได้สเดือนผ่านไปพี่ก็เห็นนะคะว่ามันลดลงจริงๆสามีและเพื่อนๆเ,เนี่ยก็ยังทักเลยคะ่ะทดสอบ พอมาเห็นแบบนี้นะคะยิ่งเห็นเลยว่ามันลดลงจริงๆค่ะมัทน,นาเซรั่มหยดกุหลาบนางฟ้าลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ